สมมติว่าเวลาที่เราจะใส่บาตรไม่ทันทุระมันมากไปต,ตอนเช้าถ้าเราเป็นคนมีข้าวเปลือกหรือข้าวสารก็พาชนะปีบหรือถังอะไรก็ได้มาตั้งไว้หนึ่งลูกที่ใกล้ที่บูชากลางคืนเวลาบูชาพระเสร็จก็ตักข้าวใส่ในถังหรือว่าในขันหรือว่าในโถอะไรก็ตามถาเถอะข้าวเปลือกหรือข้าวสารก็ตาม มากก็ได้น้อยก็ได้ตามกําลังถ้ามีน้อยจริงๆวันละหนึ่งจอกรอยหรือวันละหนึ่งถ้วยชายก็ได้ <c oughs> ทุกครั้งที่จะใส่เพื่อเป็นการยิงกรสุนนัดเดียวได้นกหลายตัวก็ว่าคาถาวิรัตโยของนุพ่ปานไปด้วยหนึ่งจกหรยกว่าคาถามหาราบที่พิมแจก่ก็ได้จะดีมาก คาถามาลาทั้งหมดรวมคาถาวิริยโยด้วยว่าหลายจบก็ได้ก่อนจะตักข้าวใส่ถังเวลาสวดมนต์บูชาพระเสร็จสวดมนต์เสร็จมนไม่ต้องสวดมากนักก็บูชาตั้งใจนึกถึงพระพุทธเจ้าว่วาคาถาบทนั้น้นึกถึงพระประเจ้าด้วยสักเก้าจบหรือห้าจบหรือสามจบหรือเจ็ดจบตามเวลา เวลาที่ตักข้าวมายาใส่ในถังก็ว่าที่หนึ่งจบอย่างนี้ทุกวันก็คิดแล้วว่าข้าวที่เราตักไว้นี้เราจะถาวายถวายพระสงฆ์อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นสังขานุสติแน่นอนและก็เป็นจาครุตติคิดจะให้เป็นทางการบริจาคโดยเสร็จได้สามอย่าง <c oughs> สี่อย่างที่การมีมีลาบมีผล ถ้าบรรดาแต่พุทธศาสนิกชนไม่พอเรียกว่มไม่ถนัดในการใส่ข้าวมันลำบากข้าวนี่ถ้าได้มากๆแล้วจึงไปถวายพระแต่การใส่ข้าวลาบากใช้เงินเถอะก็ได้เหมือนกันก็คิดว่าเงินจำนวนนี้เราจะนำไปถวายพระสงฆ์เป็นข่าประตาหาหานค่าก่อสร้างอะไรก็ตามท่านเถิด <c oughs> ท่านจะใช้เป็นค่าประตาาหารก็ได้ <c oughs> ้ายารักษาโรคก็ได้ข้าพออ่อผลพระสบายถ้าไม่มีใจะใช้ท่านชื่อได้ทําการก่อสร้างก็ได้ไปบรรุงพระธรรมก็ได้ตามใจท่านเล้วเอาหมดทุกอย่างแล้วก็เอาเงินใส่กระป๋องลงไปถามว่าใส่เท่าไหร่ก็ต้องตามใจผู้ใส่ท่านมีมากท่านก็ใส่มากท่านมีน้อยท่านก็ใส่น้อยแต่การใส่ยอย่าให้ลาบ,บากตนเอง ใส่เงินจะถือว่าต้องมากต้องทุ่มเทเท่านั้นเท่านี้นอย่าเอาอย่างนั้นเอากันเราแค่เราห่วงพระสงฆ์ให้จิตใจนึกถึงพระสงฆ์ว่าเงินจำนวนนี้ทั้งหมดเราจะถวายพระสงฆ์แล้วก็ใส่ลงไปถ้ามันมีน้อยใส่หนึ่งสตังก็ได้สองสตังก็ได้ห้าสตังก็ได้หรือวันลรสะลิงก็ได้วันเรสองเสลิงวันลราบ่ายก็ได้เท่าไรก็ได้ ยำนนที่ใส่นี่ไม่จำกัดเราใส่ไว้เฉพาะเฉพาะที่เราเราจะไม่ได้ร้อนแล้วก็เราตั้งใจถวายเป็นเป็นสมบัติของพระสงค์เพื่อใช้กิจการต่างๆตามที่กล่าวมาแล้วอย่างนี้ก็เป็นสังขารนุสติสิสนุสติด้วยเป็นจาคานุสติด้วยเป็นทางการบริจาคด้วยได้สามอย่าง แล้วต่อไปถ้าตังก็ไม่สะดวกเข้าสารหรือเข้าเปลือก,ก็ไม่สะดวกท่านผู้รับฟังอย่าเพิ่งหัวเราะยอกันนะเพราะื่องข้าวทึกว่าไม่มีเลยนั่ไม่ไม่จริงไม่ใช่อย่างนั้นจริงอาจ,จะมาตั้งศูนย์สงเคราะห์ที่ประบาทสมเด็จีจ้หัวให้ตั้งขึ้นเมาื่อาัน2521เป็นต้นมาเคยพบหลายวาระ ที่หมู่บ้านไหลไล่หมู่ร่วมกันไม่ได้เห็นไม่ข้าวมาแล้วต้องสองสามเดือนก็มีต้องคุณกินคุยป่ามีโคเผือกโคมันเอาข้าวไปแจกคนละถังดีใจกับตายรับน้ำตาไหลมีผ้าผ่อนท่าสบายก็ไปแจกมีอาหารไปแจกมียารักษาโรคไปแจกต้องแบกกลับบ้านกันบางท่านบอน้ำตาไหลดีใจนึกไปถึง ท่านก็ออกปากบพรว่าผมเนี่ยสองเดือนแล้วครับไม่เห็นไม่ข้าวเลยอย่างนี้มีไม่ใช่ไม่มีท่านที่บอกว่าจนจนยังมีเงินใช้ยังมีอาหารกินยังจนไม่จริงอย่างนั้นจนจริงๆงเพราะว่าการที่คนไม่มีข้าวจะใส่บาตรแม้แต่ถ้วยตะไลและถ้วยชาไม่มีมันมีอยู่แต่กินยังไม่มีเลย ถ้าจนแบบนี้หาข้าวก็ยากหาเงินเขายากก็อยากจะบูชาพระเป็นสังฆานุติกับเขาบ้างท่านอย่างไงพระพระสงฆ์จ้มีของให้วิธีนี้ไม่ยากบรรดาท่านพุทธบริษัทก็ทํากันแบบนี้คือปลูกมาพริกสักติปลูกพริกสักต้นหนึ่งหรือมะเขือสักต้นหนึ่งหรือพักแลงแต่น้ำเต้าอะไรก็ได้ที่มันกินได้ ความจริงท่านอาจจะปลูกหลายต้นก็ช่างเถอะตั้งใจไว้ต้นหรือสองต้นก็ตามว่าต้นหรือสองต้นจะประเภทไหนก็ตามไอ้ต้นหรือสองต้นนี้เราจะไม่กินไม่ใช้เองถ้ามีผลขึ้นมาเมื่อไรเราจะถวายพระสงฆ์ให้ท่านไปทำอาหารฉันกันที่วัดอย่างนี้เราจะเห็นต้นไม้ไทุกวัน ต้นระเพริญนั้นเราเห็นทุกวันเราต้องลดน้ําเราต้องพรดินแล้วต้องใส่ปุย๋ยเน้นที่บางแห่งไม่ต้องใส่ปุย๋ยอย่างที่ดีๆแล้วนี่ไม่ต้องใส่ปุย๋ยเราก็เห็นทุกวันเห็นก็มาเมื่ไรก็คิดว่าต้นนี้ถ้ามีผลขึ้นมาเราไม่กินเราปลูกก็่ถวายพระเห็นทุกวันก็น,นึกว่าเราปลูกเพื่อถวายพระอย่างนี้เป็นสังขารุติกรรมฐาน รวมความสังขารนุติกรรมฐานให้ปฏิบัติตามที่แล้วมาถ้าวิธีปฏิบัติอย่างใดอย่างหนึ่งบรรดาเทพทุบริษัทถ้าวันไหนไม่ได้ทำวันไหนไม่ได้คิดถึงวันนั้นใจไม่สบายต้องทำแลือต้องคิดถึงใจยืงสบายอย่างนี้เทียวมีชานในในในสังขานุติกรรมฐาน